สวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มือนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนาแดงค่ะลุงนาแดงเพิ่นก็เสียชีวิตไปโดนแล้วค่ะ แต่ว่านาแดงบ่เคยฝันเห็นค่ะ พ่อนาแดง มาใส่เสียที่มีหูปลุงเพิ่นที่ตายไปแล้วหน้าแดงใส่เข้าไปเคิมเข้าไปนอนหลับไปเลยค่ะ กับฝันเห็นว่าลุงของเพิ่นค่ะ ควักให้มาตึกแหค่ะ ตึกแหในน้ำสางเนาะค่ะ หน้าแดงเพิ่นกะฝันว่าเพิ่นก็ยังเป็นเด็กน้อยในความฝันค่ะ เป็นเด็กน้อยเข้าโรงเรียนอยู่หมู่ก็ไปโรงเรียนนี้จากหน้าแดงก็ตึกแหให้ลุงค่ะ เรื่องราวความฝันของหน้าแดง เพิ่นสิให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดค่ะก็ไปเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ ความฝันของหน้าแดงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนาแดงสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กราบสวัสดีค่ะน้าแดงค่ะ
กราบสวัสดีค่ะน้าแดงค่ะ
ค่ะมานี่ก็ได้เดินทางลงมาติดตามน้องเล่าความฝันกับนาแดงเนาะค่ะกะได้ยินว่านาแดงนี่ฝันต่องวดเนาะค่ะท่านผู้ชมกะนาแดงนี่สิฝันจังใดก็เป็นไปเป็นมาแนวใดก็ให้นาแดงนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังหน่อยค่ะนาแดงฝันจังใดคะ
เอ่อจั่งซี้เด้อฝันอันเจ้าของไปเฮ็ดงานมามื้อนี้เมื่อย
ค่ะค่ะ
วานนี่ล่ะบัดทีนี้ไปเฮ็ดงานมาเมื่อยแล้วก็มาอาบน้ำแล้วก็
ค่ะ
อ่า มาฝันว่า อันพี่ชายของพ่อข้อยน่ะตาย
ค่ะ
ตายแต่หลายปีแล้วมาเฮ็ดบุญกระดูก
ค่ะ
แล้วก็กลับไปแล้วเขาก็ลงมาจากไอ้บ้านลงมาแตาพุ่นมาที่นี่
ค่ะ
กลับมานั่งอยู่บนเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
แล้วบัดที่นี่อาบน้ำเมื่อยมาก็เลยมาใส่เสื้อตัวนี้ นี่รูปเราก็อยู่นี่ล่ะเห็นอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะเห็น
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ค่ะ
อ่า เห็นอยู่นี่ล่ะ ก็เลยว่าโอ้ย
ค่ะ
ตายแล้วลูกหลานคือเมื่อยแท้ลำบากแท้
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า เออบ่เป็นหยังดอกเฮาสู้เอา
ค่ะ
บัดที่นี่มานอนฝันเราว่าหาปลาให้กูกินแน่เราว่า
อ๋อค่ะ
หาปลากูกินแน่มึงอย่าเพิ่งไปโรงเรียนทำนั้นล่ะบัดนี้ก็เฮ็ดปลาให้เราได้ ได้สองตัวเอาแหไปงุ้มอยู่สางนอนหน้า
ค่ะ ค่ะ
งุ่มในสาง
เออ งุ้มในสาง
อ๋อค่ะ
เอาเอ่องุ้มในสางวานลงสางสางอยู่ข้างเถียงนั่นละ
ค่ะ
ค่ะ
เออแล้วก็ฟ้าไปโรงเรียนหมู่เขาไปเอาบักไกลเลยเสียขาวๆไว้ไว้น้ำมันแท้
อืมค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ฟ้าไปน้ำเขาแลน้ำก้นเขาพายกระเป๋าเอาอยู่เอาอยู่สมัยก่อนน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วบัดที่นี่ไปขึ้นไปโรงเรียนบัดที่นี่อันปู่ก็ปู่ก็บอกว่า อันกลับมากลับมาบ้านเด้อแล้วก็ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เออ นี่ละคนคนนี้แหละครับ นี่นี่ที่ที่ผมชี้เบื้องนี่นี่แนวของผมนี่
ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ และบัดที่นี่อายุเรานั่นแปดสิบห้าปีเราตาย
ค่ะ
อืม
แปดสิบห้าปี ผมก็เลยว่ามาอัน ผมกับผมคือกันแหละนั่นนั่นผมเป็นคนจังซี่เนาะ
ใน ในความฝันเนาะ
ในความฝันเฮาผมแต่ว่าเห็นเห็นแตะปูโบกมือบายบาย
ค่ะ ค่ะ
บายอยู่ว่าเวลากลับบ้านเด้อกลับบ้านเด้อระวังสิ
ค่ะ
เออแต่ว่ากลับบ้านคือนอนหน้าเด้
อืมค่ะ
ครับ
บัดนี้ในความฝันนั้นเหมือนสมัยแต่เด็กน้อยแม่นบ่คะ
สมัยแต่เด็กน้อยสมัยแต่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 เรียนอยู่ไอ้ปห้าปหกนู่นนะแต่ว่า
อ๋อ เหมือน เหมือน
อ๋อ
สมัยก่อนผมเลี้ยงควายเลี้ยงงัว
ค่ะ
เหมือน เหมือนเรื่องเก่าเรื่องหลังที่มาฝันเห็นอีก
แม่นแต่ว่าเราตายเด้
ค่ะ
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 คนคนนี้เป็นคนที่สอนผมคนพริกพริกป่นพริกแก้วอะ
ค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละแต่กี้ผมคนบ่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
อืมอันนั้นปลาใส่บักพริกใส่นี่คนเป็นคนสอนที่ว่าให้ให้แข็ง
ค่ะ
ค่ะ
เราตายไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบัดที่นี่นี่แหละผมกลับไปเขาเขาให้เสือผมมาตัวหนึง
ค่ะ
ค่ะ
อ่าซุ่มญาติโกโหติกาอยู่ทางบุรีรัมย์น่ะเพิ่นให้มาให้มาบัดที่ผมลงมาอุบล
ค่ะ
ค่ะ
ผมบัดนี้มาบัดผมเมื่อยผมไปเฮ็ดงาน ผมไปรับจ้างเพิ่นผมกลับมา ผมเลยอาบน้ำแล้วมาใส่เสื้อหลับไปเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะก็เข้าความฝันบ่คะ
ตั้ง
แม่นฝันไปเลย
ตั้งแต่เอามา
ค่ะ
เอาเสื้อมาจากบุรีรัมย์นี่ พึ่งกำลังใส่
พึ่งหองก็ใส่บ่เคยใส่จักเทื่อ
โอ
โอ
เอาให้ไว้ใน้ตู้
้ค่ะ
ใส่แล้วก็ฝันเห็นเลย
ค่ะ
แม่นล้มเมื่อยหลับเลย
ค่ะ
อายุเพิ่นก็สะ
อืม
แปดสิบห้าปีเนาะค่ะ
85ปี 85 ปี
อืม 85 ปี
อ่า
บ้านนี้นาแดงนั่นมาเปว่าไปตึกแหตึกแหอยู่สร้างบ่
ค่ะ
ผมผมย่าน 8558ว่า
เคยเห็นเลยเนาะ
อืม
บ่เคยเห็นเลยเนาะตึกแหในสางเนาะ
โอ้ยตึงให้ได้สร้างมันสร้างมันเลิกได
มันเป็นแคบ ๆ เนาะสางเนาะ
ครับโอ้ยสร้างกว้าง
ค่ะมันแคบ
กว้างอยู่บ่
สร้างกว้างบัดนี้แหดำลง
ค่ะ อ๋อ
งุ้มได้สองตัว
ค่ะ
ปลาหยังคะน้าแดง
ปลาไอ้งุ้มได้สองตัวขึ้นมามันอยู่สร้างมันสิมีแต่ปลาคอ
อ๋อ
ก็ได้ปลาข่อ 2 ตัว
เออได้สองตัวก็ตินนู่นนั่นนู่นนั่นนี่แหแล้วตุ้มตุ้มแล้วก็วางไว้แล้วก็ใส่ฟ้าวฟ้าวแล่นไปน้ำก้นโรงเรียน
อ๋อ
ไปน้ำไปน้ำหมู่เขาหมู่เขาตกไกลแล้ว
โอ้ๆ ค่ะ
ค่ะ
หมู่
บัดนี้ บัดนี้ในความฝันน้าแดงไปตึกแหในส้างได้ปลาข่อมาสองตัวนี่
ครับ
ถ้าให้ตีตัวเลขน้าแดงสิตีตัวใด
ว่าอย่ามันอย่ามัน85 82วะ28หรือ85เนี่ย58เนี่ย
ปลา
ได้สองตัว
ปลามันมี 2เนาะปลาก็
แม่นเท่านั้นล่ะ
2 ตัวเนาะ
แปดห้าแปดสอง
ครับ
ค่ะ
อา
ปลาก็ 8 มือก็ 5 เนาะ
อา
ปลาก็
อา
2 ตัว
นั่นล่ะผมคิดว่าแล้วปู่ผมก็อายุหาย8ปีตาย
อืมค่ะ ค่ะ
อืม
ตรงกัน
แล้วบัดทีนี้ผมก็เลยว่าฮ้ยมันมันแม่นบ่หือแนวแนวแนวผมก็ให้ว่าผมให้ว่าเป็นคนเล่นเลขเล่นเบอร์เนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ผมก็ว่า แต่ว่าอายุตตายนี่ตายนี่ข้อเสือผมนี่หันหลังให้เบิ่งก็ได้นี่
ค่ะ
วันที่19 2กุมภาพันธ์65นี่นั่นคือเฮ็ดบุญกระดูกเรา
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ค่ะ
ครับเฮ็ดบุญกระดูกนี่ก็ได้เสือจนได้ว่าเขาให้เสือตัวนี้มา
ๆ
หน้าแดงนี่สิเกี่ยวกับอายุเพิ่นกับป่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บ่เห็นเห็นเราโบกมือว่าอันกวักมือว่ามึงกลับมาเด้อมึงกลับมาเด้อ
ความฝันค่ะ
เพิ่นก็เอิ้น
ไปโรงเรียน
พวก
กวักมือพร้อม
เออกวักมือก็ใส่ผ้าสโลงแล้วก็ไอ้เสื้อเสื้อเสื้ออิหยังก็เสื้อกั๊กไอ้ผู้เฒ่านะเสื้อ
บ้านนี้
ค่ะ
ขาวๆนะ
ค่ะ
ย้อนยุคจังสี่แล้วในความฝันของน้าน้าแดงย้อนยุคเนาะกะ เป็นเด็กน้อยบ่
โอ้ย ผมเรียนอยู่ม .4 ม .5 แล้ว
อืม
อยู่มสี่มห้า
ครับ สมัยขี่จักรยานไปโรงเรียนนะ
ค่ะก็บ่แม่นว่าฝันว่าเฒ่าคือเดียว
ค่ะ
บ่เลวบ่บ่บ่เฮ็ดเฮ็ดบุญหาวันที่19เดือน2กุมภาพันธ์ปี2565เฮ็ดบุญกระดูก
นี้แม่นบ่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมเอากระดูกบ่เฮ็ดบุญร้อยวันคือบ้านเฮาเด้
ค่ะ
อ่าตายไปแล้วก็ตักบาตรไปก็ปกติ แต่ว่าพุ่นล่ะพี่น้องป้องปายโฮมกันมา
อืม ค่ะ
เอาเงินมาโฮมกัน
ค่ะ
แล้วก็จัดหมอหลอกหมอลำไปไม่เฮ็ดบุญกระดูก แล้วไปได้เสือตัวนี้มา
ค่ะ
บัดนี้ผมเมื่อยจริงๆแล้วผมพับใส่กระเป๋าผมเอกใส่กระเป๋าเอกสารผมน่ะผมเก็บไว้ในบ้าน
อืม ค่ะ
มันไม่แต่ออกมาห้อยไว้
ค่ะ
อ่าไปอาบน้ำมาไปอาบมาไปอาบน้ำขึ้น แล้วผมก็เลยว่าเนี่ยแต่เสื้อปูข่อยอยู่ไสแล้วก็จกออกมาให้
ค่ะ
ใส่ปุ๊บไปเลยสมอง
อืม ก็เลยมาฝันเห็นเพิ่น
แม่ น
อืม ค่ะ
นี่แหละนี่แหละที่ที่ที่ผมบอกแต่แต่ว่า ตายเราตายน่ะ85ปี
ค่ะก็ตรงกัน
ผมว่าผมว่าจะมาบวชผมว่าจะมาบวชให้ผมว่าจะมาบวชให้เพิ่นผมลาจากผมลางานจากปทุม
ค่ะ
ก็เลยว่า โอ้ย ท่านบ่น้อท่านบ่น้อท่านบ่น้อหายไปเลยบาด
นาแดงบ้านนี้มันตึกแหในสางนาแดงตีเป็น
ผมผมผมตีเป็น85ว่ะ
แปดห้า
แปดห้า
ครับ
ถ้าสามตูนะ
คืออายุอายุของปู่ผมเนี่ย85
ค่ะ ถ้าสามตูนาแดงเอาตัวใดเขา
ผมจะได้ 285ครับ
สองแปดห้า
กับปลา
เพราะว่าปลาสองตัวเด้
ปลามันก็สองตัว
ปลาสองตัว
ปลาสองตัวเด้อายุเรา85
เนาะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ตรงกันกับ
ผมตี 285หรือ5 852หรือไอ้258นี่ก็แล้วแต่พวกเจ้าสิกลับกัน ผมก็บ่ฮู้คือกัน
ค่ะ
ค่ะ
กลับเอาเนาะ
ครับ
ตัดหน้าตัด
ก็ตัด
เออ
หลัง
หน้าตัดหลังค่ะ
กลับหน้ากลับหลังไป
ค่ะ
ผมก็บ่ฮู้
ค่ะค่ะ
เพราะผมผมก็เลยเลขบ่เป็น
เพราะว่าเป็นความฝันเนาะ
ครับ อ่า แต่ว่าเรายืนใส่เสื้อขาวจันพานใส่เสื้อโลงไหม
ค่ะ
ค่ะ
จันพานอยู่
ตั้งแต่เพิ่นเสียไปนี่เคยฝันเห็นเพิ่นบ่
ผมว่า บ่
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
อืม ไปเอาเสือตัวนี้ไปเอา
เพราะว่านุ่งเสื้อขาวปุ๊บแม่นเลยแม่นแม่นบ่ค่ะ
เสือตัวนี้ เสือตัวนี้มันเป็นเสือที่ว่างานศพ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันที่นี่ผมกลับไปนี่ ผมกลับไป ผมกลับไปบ้านมาผมหายก็อยากไม่ใช่แต่ขึ้นไปนะ
ค่ะ
ผมกลับไปผมผมไปบ้าน เขาเอาเสือตัวนี้มอบให้ผมเลย
ค่ะ
อืม
แล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋า
กะ ตอนมอบให้กะบ่ทันฝัน
บ่
พ่อมานุ่งฝัน
เออไม่มาฮอดบ้านฮอดเฮียนน่ะเมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนผมใส่
ค่ะ
ผมใส่แล้วว่าที่นี่อาบน้ำอาบน้ำอาบท่าใส่มันผมไม่แต่งงานผมเมื่อยเนาะ
ค่ะ
หาเสื้อผ้าเสื้อเสื้อผ้าก็มีหลายตัวอยู่ดอกเลยสามหาเสื้อปู
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เสื้อปูอยู่ไสนี่คือเสื้อปูนี่นี่คือพี่ไส้ของพ่อผมเหมือน
อืม ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปูเลย
ค่ะ
ค่ะ
ลงเลย
ค่ะ
ก็นอน ก็เลยมาฝัน
รับรับเราก็สมองไปเลื่อนไปเลยแบบ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันไปตัวที่ตัวแดนเนี่ยคือตามที่ผมตามตามที่ผมบอก
ฝันเห็นเลยแม่นบ่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อายุน้าแดงเท่าใดแล้วคะ
ห้าสิบ
ห้าสิบย่างห้าสิบเอ็ดนี่บ่
แมน
ห้าสิบย่างห้าสิบเอ็ดค่ะ ความฝัน ฝันนั้นฝันอยู่ อยู่บ้านเก่าบ่คะหรืออยู่บ้านหลังใหม่
บุรีรัมย์เนี่ยบ้านเฮาเนี่ยแหละซุมื้อเนี่ยล่ะ
อืม
ค่ะ
เป็น เป็นฝันอยู่เรือนหรืออยู่ไสคะ
อยู่เอ่อนอนสมัยก่อนนอนทุ่งนา
อ๋อ ทุ่งนาก็บ่มีบ้านเลขที่เนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขความฝันของน้าแดงนี่มีสองแปดห้าเนาะค่ะ ถ้าสามตัว
แม่นคิดว่าจั่งซั้นล่ะ
อายุ อายุปู่ก็
อายุปู่นี่85 ปี
แปดสิบห้าปีอายุ
ได้ปลาให้เลาสองตัว
ค่ะ
อืม
แปดสองเนาะ ตีปลาเนาะ
อา อืม
บัดนี้อายุน้าแดงนี่ก็
50
ห้าสิบย่างห้าสิบเอ็ดค่ะ
ย่าง 51
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าแดงหลายหลายค่ะ ที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาสรุปตัวเลขของหน้าแดงเนาะค่ะ เลขของหน้าแดง เพิ่นฝันว่าได้ตึกเหเนาะค่ะ ได้ปลาสองตัวค่ะ สองแปดห้า แปดสอง อายุของลุงเพิ่นผู้ที่ตายไปแล้วแปดสิบห้าปีค่ะ อายุของหน้าแดงห้าสิบย่างห้าสิบเอ็ดค่ะ วันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกหก อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่สุกสุกหมานหมานลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ กับตัวเลขของหน้าแดงเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ